สวัสดีจ้าพี่น้อง บ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลจ้า ป้าแอ๋วเด้อจ้า คลิปนี้มีเรื่องมาเว้าสู่พี่น้องฟังอีกแล้ว เกี่ยวกับเรื่องของหมูคือเก่าเนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่าในคลิปนี้จะเว้าถึงยาสมุนไพรที่ใช้กับหมูเนาะจ้ะพี่น้อง ที่ป้าแอ๋วใช้มาเป็นประจำเนาะจ้ะ นั่นก็คือกล้วยน้ำว้าเนาะจ้ะพี่น้อง ลำต้น ใบ แล้วก็หัวปลี แล้วก็กล้วยดิบ แล้วก็กล้วยสุก ของกล้วยน้ำว้าเนาะจ้ะพี่น้อง อาจจะมีสรรพคุณทางยา ป้องกันรักษาโรคของหมูได้เนาะจ้ะพี่น้อง ป้าแอ๋วก็ใช้มาเป็นประจำ ก็เลยจะมาเว้าสู่พี่น้องฟังเรื่องสรรพคุณยาว่าเราใช้ส่วนใดรักษาโรคป้องกันโรคแนวใดเนาะจ้ะ อาจจะเว้าสู่พี่น้องฟัง เพื่อพี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกันเนาะจ้ะ พี่น้องผู้เลี้ยงหมูมือใหม่ อยากนำไปเฮ็ดไปใช้เกี่ยวกับการเลี้ยงหมูของเจ้าของเนาะจ้ะ การใช้ยาสมุนไพรรักษาป้องกันโรคได้ มันก็จะช่วยให้คนเลี้ยงหมูคือเฮานี่ ประหยัดต้นทุน บ่ต้องไปซื้อยาปฏิชีวนะเนาะจ้ะพี่น้อง การป้องกันไว้ก่อน บ่ให้มันเกิดโรคก่อนนั่น มันก็ดีต่อหมูของเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้สำหรับกล้วยน้ำว้านี่เนาะจ้ะ ในบ้านเฮานี่มันก็มีหลายสายพันธุ์เนาะจ้ะ แต่ว่าก็ใช้สรรพคุณนี่รักษาโรคได้คือกันเบิดเนาะจ้ะ ว่าแต่เป็นกล้วยน้ำว้า บาดนี้มันก็เป็นพืชที่ปลูกง่ายเนาะจ้ะ มันเกิดได้กับดินทุกแบบทุกประเภทเนาะจ้ะ เพราะว่าปลูกได้ทั่วไปในประเทศไทยเฮาเนาะจ้ะ ในดินนั่นนะ มันเป็นพืชที่ปลูกง่าย และประโยชน์ใช้สอยก็หลายเนาะจ้ะ มีประโยชน์ทั้งคนเฮา แล้วก็มีประโยชน์ทั้งสัตว์นำเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวป้าแอ๋วจะเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะว่าแต่ละส่วน ลำต้น ใบ หัวปลี กล้วยดิบ กล้วยสุกนี่ เฮาจะใช้ป้องกันรักษาโรคอิหยังแหน่เนาะจ้ะ ให้กับหมูของเฮา สำหรับพี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งคลิปใหม่ของป้าแอ๋วเนาะจ้ะ สนใจในการเลี้ยงหมู ชื่นชอบมักคลิปที่ป้าแอ๋วเฮ็ดลงให้เบิ่ง ก็อย่าลืมเด้อจ้า กดติดตามช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลของป้าแอ๋วไว้แหน่เด้อจ้า กดกระดิ่งนำพร้อมเด้อจ้าพี่น้อง เพื่อเขาจะได้แจ้งเตือนเวลาป้าแอ๋วเฮ็ดคลิปใหม่ลงในยูทูบเนาะจ้า ถ้ากดติดตามแล้วป้าแอ๋วก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้า ถูกใจกดไลค์กดแชร์จ้าพี่น้อง เดี๋ยวป้าแอ๋วจะไปเว้าเรื่องยาสมุนไพรของหมูประจำฟาร์มของป้าแอ๋วเนาะจ้า วิธีใช้ การเอาให้หมูกินเนาะจ้า รักษาโรคหยังแหน่ ป้องกันโรคหยังแหน่เนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเว้าสู่ฟังในคลิปเนาะจ้า มาเว้าถึงอันที่หนึ่งก่อนนะจ๊ะพี่น้อง อันที่หนึ่งก็คือส่วนของลำต้นของกล้วยน้ำว้าเนาะจ้ะ สรรพคุณทางยาถ้าเราเอาให้หมูกินเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็จะช่วยป้องกันรักษาโรคท้องเสียในหมูน้อยหมูใหญ่เนาะจ้ะ แล้วก็โรคพวกกระเพาะลำไส้อักเสบเนาะจ้ะ ช่วยป้องกันรักษาสำหรับไอ้ลำต้นของต้นกล้วยน้ำว้าเนาะจ้ะ บัดนี้การเอาให้หมูกินเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ตัดลงให้กินเลยสดๆในคอกเลยก็ได้เนาะจ้ะพี่น้อง หรือว่าจะเอามาสับเนาะจ้ะ สับแบบต้นกล้วยสดนั่นนะ สับละเอียด แล้วก็คลุกกับรำเนาะจ้ะ เป็นอาหารเสริมให้หมูกินก็ช่วยลดต้นทุนให้เรานำเนาะจ้ะ เพราะว่าเราจะบ่ต้องใส่รำหลาย ประหยัดต้นทุน แล้วก็ดีต่อสุขภาพหมูของเรานำเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับลำต้นของกล้วยน้ำว้าเนาะจ้ะ บัดนี้อันที่สองเนาะจ้ะ ก็คือใบเนาะจ้ะ ใบตองกล้วยสดนี่เนาะ สรรพคุณในทางยาก็คือป้องกันรักษาโรคท้องเสียถ่ายเหลวในลูกหมูเนาะจ้ะ ระยะแรกเกิดจนถึง 3 เดือน หรือว่าใหญ่กว่าหั้นก็ได้คือกันเนาะจ้ะพี่น้อง การเอาให้กินเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับไอ้ป้องกันลูกหมูระยะแรกเกิด ระยะดูดนมแม่เนาะจ้ะ ก็คือการเอาให้แม่เพิ่นกินเนาะจ้ะ ใบตองกล้วยสดนี่นะ เอาให้แม่เพิ่นกินหลังคลอดเนาะจ้ะ แม่หมูหลังคลอด 3 มื้อ เอาใบตองกล้วยสดนี่ให้กินเนาะจ้ะ มื้อละเทื่อหรือสองเทื่อก็ได้เนาะจ้ะพี่น้อง เทื่อละก้านสองก้านนั่นนะ ติดต่อกันจัก 7 มื้อเนาะจ้ะพี่น้อง ป้องกันบ่ให้ลูกหมูของเรานี่เป็นท้องเสียถ่ายเหลวเนาะจ้ะ สำหรับป้าแอ๋วใช้นี่ ลูกหมูของป้าแอ๋วบ่เป็นเลยเนาะจ้ะ ท้องเสียถ่ายเหลวระยะดูดนมแม่เนาะจ้ะ บัดนี้ในรุ่นที่ว่ากินอาหารเป็นเนาะจ้ะ ก็เอาลงใส่ในคอกให้เพิ่นกินได้เลยเนาะจ้ะ ใบตองกล้วยสดของกล้วยน้ำว้า สำหรับหมูที่ว่าสุขภาพดีเนาะจ้ะ ก็กินได้ทั้งหมูน้อยหมูใหญ่เนาะจ้ะ เป็นอาหารเสริม เอาให้เพิ่นกินช่วงเวลาเที่ยงก็ได้จ้ะพี่น้อง ตัดมาให้เพิ่นกินสำหรับใบตองกล้วยของกล้วยน้ำว้าเนาะจ้ะ ใบตองกล้วยสด บัดนี้มาถึงอันที่สามเนาะจ้ะ นั่นก็คือไอ้กล้วยดิบเนาะจ้ะ กล้วยดิบ หน่วยกล้วยดิบของกล้วยน้ำว้านี่นะ สรรพคุณทางยาก็คือไอ้ป้องกันรักษาโรคท้องเสียถ่ายเหลวทั้งหมูน้อยหมูใหญ่ได้คือกันเนาะจ้ะ สำหรับกล้วยดิบ แต่ว่าอันสำหรับหมูน้อยหั้น ป้าแอ๋วบ่ค่อยเอาให้เพิ่นกินปานใด เพราะว่าไอ้กล้วยดิบมันมีรสฝาดน่ะนะจ้ะพี่น้อง ต้องเอาไอ้ให้หมูใหญ่กินเนาะจ้ะ ถ้าเห็นหมูใหญ่ว่ามีอาการท้องเสียถ่ายเหลวนี่ เอาให้เพิ่นกินได้จ้ะ สำหรับหมูใหญ่ที่ว่ากินอาหารเป็นแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็แม่หมูหลังคลอดก็กินได้เด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับกล้วยดิบของกล้วยน้ำว้า เอาให้แม่หมูหลังคลอดกินก็จะช่วยป้องกันโรคท้องเสียถ่ายเหลวในลูกหมูระยะดูดนมแม่ ลูกหมูได้กินนมนำแม่ก็จะได้รับไอ้สารที่เป็นยาป้องกันรักษาท้องเสียถ่ายเหลวจากกล้วยดิบของกล้วยน้ำว้าได้คือกันเนาะจ้ะ บัดนี้มาถึงอันที่สี่เนาะจ้ะพี่น้อง นั่นก็คือกล้วยสุกของกล้วยน้ำว้าเนาะจ้ะ สรรพคุณทางยาก็คือเอาให้หมูกินนี่ มันจะช่วยระบายสำหรับหมูที่มีอาการท้องผูกเนาะจ้ะ สำหรับกล้วยสุกของกล้วยน้ำว้า สรรพคุณทางยาเพิ่นก็คือป้องกันรักษาโรคท้องผูกในหมูเนาะจ้ะ เฮาก็เอาให้เพิ่นกินได้เลยจ้ะ กล้วยสุกของกล้วยน้ำว้า กินได้ทั้งหมูน้อยหมูใหญ่เนาะจ้ะ บัดนี้มาเว้าถึงอันที่ห้าเนาะจ้ะพี่น้อง อันที่ห้าก็คือหัวปลีเนาะจ้ะ หัวปลีของกล้วยน้ำว้านี่เนาะจ้ะพี่น้อง สรรพคุณทางยาก็คือเป็นยาบำรุงนะจ้ะ สำหรับแม่หมูที่ว่าแม่ลูกอ่อนนะจ้ะ เป็นยาบำรุงน้ำนมแม่หมู สำหรับแม่หมูที่ว่าให้นมลูกนะจ้ะ ให้เพิ่นกินปลีกล้วยนี่นะ มันสิบำรุงน้ำนมแม่หมูให้ดี บัดนี้ก็มีสูตรอีกหนึ่งนะจ้ะพี่น้อง สำหรับพวกแม่หมูที่ว่าน้ำนมบ่หลาย หรือว่าแม่หมูบ่มีน้ำนมนะจ้ะพี่น้อง มันมีสูตรอยู่นะจ้ะพี่น้อง สูตรสำหรับบำรุงน้ำนมให้แม่หมู สำหรับพวกแม่หมูน้ำนมบ่หลาย ก็คือการใช้หัวปลีหนึ่งหัวเนาะจ้ะ การหาวัสดุเพิ่นนั่นนะ ผักบุ้งจีนเฮานี่ล่ะ ผักบุ้งในตลาดน่ะ 1 กำ อาหารเม็ดโปรตีนไม่น้อยกว่า 18% นี่ครึ่งถ้วยเนาะจ้ะ แล้วก็รำถ้วยหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง สี่อย่างเนาะจ้ะ บัดนี้วิธีเฮ็ดให้แม่หมูลูกอ่อน แม่หมูหลังคลอดกินเนาะจ้ะพี่น้อง นั่นก็คือหัวปลีกล้วยหัวหนึ่งนี่เนาะจ้ะ เฮาเอามาผ่า แล้วก็ล้างน้ำให้มันสะอาดเนาะจ้ะ แล้วก็ซอย คือเฮาซอยผักนี่จ้ะพี่น้อง บัดนี้ก็เอาหัวปลีน่ะไปต้มเนาะจ้ะ ต้มให้มันสุก บัดนี้ก็ถิ่มไว้ให้มันเย็นเนาะจ้ะ บัดนี้ผักบุ้งจีนนั่นบ่ต้องต้มเนาะจ้ะ เฮาล้างให้มันสะอาด เฮาก็มาซอย คือกันกับเฮาซอยผักหอมนี่แหละจ้ะพี่น้อง ใส่ผักหอม ผักหอมใส่ลาบนี่นะ บัดนี้ก็อาหารเม็ดแช่เหลวครึ่งถ้วยนั่นก็เอาไปแช่น้ำให้มันละลายอืดขึ้นมาเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็รำถ้วยหนึ่งเนาะจ้ะ สี่อย่างนี่เนาะจ้ะพี่น้อง เทรวมกันเนาะจ้ะ ใส่กะละมังใส่ถังก็ได้เนาะจ้ะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันบัดนี้ เอาเฮ็ดจั่งซี้ให้แม่หมูหั้นที่ว่าน้ำนมบ่หลาย หรือว่าแม่หมูน้ำนมบ่มี หรือว่าแม่หมูที่ว่ามีลูกดกเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดให้เพิ่นกินติดต่อกันอยู่ 7 มื้อเนาะจ้ะ สำหรับแม่หมูหลังคลอด อาจจะหลังคลอด 4-5 มื้อแล้วก็เฮ็ดให้เพิ่นกินก็ได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าหลังคลอด 3 มื้อ กินติดต่อกัน 7 มื้อ กินเช้ากินแลงเนาะจ้ะ เฮ็ดให้เพิ่นกิน น้ำนมแม่หมูหั้นสิดีสิหลายเนาะจ้ะพี่น้อง เลี้ยงลูกก็อ้วนดีจ้ะ สำหรับแม่หมูที่ว่าน้ำนมบ่หลาย เลี้ยงลูกหลาย ลูกดกจั่งซี้เนาะจ้ะ หรือว่าแม่หมูที่บ่มีน้ำนมเนาะจ้ะ ลองเอาไปเฮ็ดให้กินเนาะจ้ะพี่น้อง ป้าแอ๋วก็นำมาเว้าสู่ฟัง สูตรอาหารบำรุงน้ำนมสำหรับแม่หมูน้ำนมบ่หลายเนาะจ้ะ เพื่อพี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกัน ประสบปัญหาแม่หมูของเจ้าของน้ำนมบ่หลาย หรือว่าน้ำนมบ่มี หรือว่าลูกดกเนาะจ้ะ เอาไปเฮ็ดให้หมูกินเนาะ ป้าแอ๋วก็เว้าสู่ฟังกับประโยชน์ของต้นกล้วยน้ำว้าเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกันเนาะจ้ะ มีพื้นที่หลายๆ พื้นที่ว่างเนาะจ้ะ ปลูกไว้หลายๆ โลดจ้ะพี่น้อง ต้นกล้วยน้ำว้านี่ มันดีต่อสุขภาพหมูในฟาร์มของเรา เป็นยาป้องกันโรค ให้กินซื่อๆ ก็ดีต่อสุขภาพหมู แล้วก็ประหยัดต้นทุนของคนเลี้ยงหมูนำเนาะจ้ะ ถ้าเราเอามาดัดแปลงเฮ็ดเป็นสูตรอาหารลดต้นทุนเนาะจ้ะ บางคนเพิ่นก็เอามาสับเนาะจ้ะ หมักไว้ หมัก EM หรือว่าหมักกากน้ำตาล แต่ว่าถ้าส่วนเป็นต้นกล้วยหมักเนาะจ้ะพี่น้อง จะบ่ได้ใช้เป็นยารักษาโรคป้องกันโรคเนาะจ้ะ เพราะว่ามันบ่แม่นต้นกล้วยสดนั่นนะ เพราะว่าเราไปหมักแล้ว ไอ้ที่ว่ามันจะเป็นยาป้องกันรักษาหมูหั้น มันก็บ่มีแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเราไปหมัก ไปใส่กันกับพวกไอ้กากน้ำตาลหรือว่า EM ไปแล้วจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง ถ้าสิเอารักษาโรคป้องกันโรคต้องเอาให้กินสดๆ เนาะจ้ะ สำหรับต้นกล้วยน้ำว้า ป้าแอ๋วก็นำมาเว้าสู่พี่น้องฟัง เพื่อสิมีประโยชน์กับพี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกันเนาะจ้ะ เอาล่ะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้า ก็อย่าลืมเด้อ ถูกใจคลิปที่ป้าแอ๋วเฮ็ดลงให้เบิ่ง ชื่นชอบมักคลิป ก็อย่าลืมกดติดตามช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลของป้าแอ๋วไว้แหน่เด้อจ้า ถูกใจกดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ทุกการติดตามเนาะจ้ะ เบิ่งคลิปนำกันมาตลอด พี่น้องบ้านเฮานำแหน่ พี่น้องทั้ง สปป.ลาว นำแหน่ แล้วก็พี่น้องทั้งผู้เฮ็ดงานอยู่ประเทศนอกเนาะจ้ะ คนอีสานบ้านเฮา ขอบคุณหลายๆ ทุกการติดตามจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพู้นละ สิมีเรื่องหยังมาเว้ามาคุยสู่พี่น้องฟังอีกเนาะจ้า สำบายดีสู่ผู้สู่คนเนาะจ้า สวัสดีจ้า